จะมาจัดอันดับทุกสูตรของแบรนด์ซิตร้าเพราะเออไม่ได้มันปังจากที่คนด่าว่าแบบซิตร้าเหนียวเกินอะกับวันนี้ทุกคนที่ยังทาห้าสูตรเนี่ยพร้อมกันที่แขนฝั่งเดียวเนี่ยนะใช่แบบอันนี้คือหอมชุ่มชื้นคือแดดทะลุฝนทะหน่ำอะไรก็ต้องสูตรนี้หรือถ้าผิวแห้งกร้านจะตายแล้วแกผิวฉันแบบแห้งเหลือเกินต้องการขาวไวขาวเร่งด่วนต้องมี เอส พี เอฟ ด้วยคือตัวนี้คือแบบโอ้ my god ตัวไหนดีและตัวที่จะเลือกที่สุดของแบรนด์ซิตร้าเพียงหนึ่งเดียวคือฉันลอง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 จนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ดีผิวคล้ำๆผิวเสียผิวไหม้จากแดดอะไรเงี้ยผิวจะค่อยกระจ่างใสขึ้นเลยอันนี้จากความรู้สึกจริงๆของคนใช้งานจริงๆนะแต่ขอเลือกสิ่งที่มันชุ่มชื้นให้ความใสแบบเห็นชัดผิวสวยแบบทันทีและเน้นความขาวในวันนี้อันไหนอะมันปังจริงแล้วก็ควรซื้อไหนเฮ้ยแกคือเลือกยากมากพุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับคนสวัสดีครับข้างล่างสวัสดีทุกคอมเมนต์นะครับทุกคน <laughs> สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ก็มีหน้าใหม่ๆเข้ามาเมนต์แบบเยอะมากๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแต่ละคนที่แบบชอบกันรีวิวมากเลยค่ะรีวิวดีมากเลยชอบมากรีวิวแบบเรียวๆอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่า ขอ กระ ขออุ้ยโอเคเสียงไม่ได้แล้ววันนี้นะครับทุกคนตามคำเรียกร้องใครเรียกร้องอะ ไม่ไม่มีประเด็นนะครับทุกคนคือคนอยากจะให้ตั้งทำแบบผิวขาวก่อนเปิดเทอมสูตรผิวขาวหน่อยพี่แตงอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าสูตรผิวขาวเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แบบกูต้าคอลลาเจนสครับผิว cushion
ดี ดี ซี ซี พี อี พี เก เซเดบาเตร
เฮ้เฮ้ยถ้าแบรนด์นี้เทียบกับแบรนด์นั้นแบรนด์นั้นไปเทียบกับแบรนด์นี้เดี๋ยวก็จะโดนป้าโดนด่ากันอีกโอเคครับทุกคนแตงจะเลือกแบรนด์แบรนด์เดียวเลยที่แตงรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจวันนี้เป็นแบรนด์แรกก่อนที่แตงรู้สึกว่าหาซื้อง่ายเคยใช้เองเฮ้ยแต่แกแบรนด์เนี่ยฉันเคยใช้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งจำไม่ได้ว่าคลิปไหนไปนั่งเลื่อนๆหาไม่เจอแต่จำได้ว่าเคยใช้แล้วแบบใช้จนหมดสองขวดใหญ่ไปหาให้หน่อยนะแบรนด์นี้นะทุกคนซึ่งแตงก็เฟ้นหาเยอะมากคือแบรนด์นี้หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาดีราคาแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองก็คิดว่าเอาวันนี้ดีไหมหนึ่ง ไม่อะ
นี่ไม่สองยังดีกว่าสามไม่ดีกว่า
จำคำต้องไว้นะถ้าเลือกไม่ได้ ก็ไม่ต้องเลือกทุกคนเอาแม่งหมดนี่แหละ กูใจแม่งหมดจะมาจัดอันดับนะครับทุกคนทุกสูตรของแบรนด์ซิตร้าที่ใช้แล้วชอบเพราะเออแบรนด์ไหนมันปังแบรนด์ไหนมันแบบนี่ว่ายังนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะแบรนด์เขาจริงๆอะดังทุกสูตรจริงๆทำได้ไงวะคือทำมาทุกสูตรดังทุกสูตรอะแกมันยากมากเลยนะเว้ยเดี๋ยวเราจะอันดับกันนะครับทุกคนว่าอันไหนอะมันปังจริงแล้วก็เด็กๆนักเรียนนักศึกษา
คุณครูวัยทำงานวัยราชการวัยทำงานออฟฟิศ
ทำงานเป็นอะไรแบบนายกเฮ้ยขอโทษครับควรซื้อไหนจัดอันดับเลยจ้ะแบรนด์เดียวอยากดูไปไหนอีกคอมเมนต์มาแล้วกันเริ่ม ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะไม่เคยเห็นทุกสูตรเพราะฉะนั้นเนี่ยแตงเนี่ยจะแนะนำทีละสูตรก่อนนะครับทุกคนเป็น feel แบบ
บี เอ พี เอ พี เอ ซี เอ ซี เอ
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ อันเนี้ยเอาจากความรู้สึกจริงๆใช้จริงๆแล้วก็แบบว่าฉันลอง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 จนรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยดีดีจริงแกสูตรแรกก่อนคือสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ตั้งเคยใช้ที่ตั้งบอกตั้งเคยรีวิวไปแล้วแล้วต้องรู้สึกว่าว้าคลิปไม่เจอยิบคลิปอยู่ไหนวะหรือโดนรีวิวตรงจนแบบจนโดนลบคลิปหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะสูตรแรกก่อนเลยนะครับทุกคนอันนี้คือซิตรานะครับ Natural Bright ยู วี สูตรมะขามสดและธนาคารนะครับใช้ตั้งแต่เขาแบบออกใหม่ๆเลยอะทุกคนคือมันถูกจริตแบบสายซึมไวสายแบบขาวสายแบบผิวนุ่มอะไรเงี้ยอ่ะต้องรู้สึกว่าเนี้ยโอเคเนื้อเข้มข้นอะไรเงี้ยใครชอบนะทุกคนที่สำคัญคือเห็นผลค่อนข้างชัดนะครับแต่ตอนเนี้ยเขาใจดีกว่าเดิมคือใส่ธนาคารเนี่ยมาให้ถึงสองเท่าด้วยกันนะครับทุกคนและสิ่งที่ฉันเคยไม่ชอบก็คือเนื้อครีมเขาเนี่ยมันหนักคือเนื้อครีมหนักเกินตอนนั้นอะแต่ตอนเนี้ยเขาปรับสูตรใหม่ให้บางเบาขึ้นเดี๋ยวบางเบาไงเดี๋ยวทาให้ดู นี่นะอันนี้คือทาทาเยอะๆให้ดูเลยนี่นะ อันนี้ทาเยอะมากนะทุกคนดูนะอะ เนี่ยแกดูดิคือมันซึมเลยเห็นปะที่สำคัญคือมันชุ่มชื้นมากและไม่เป็นคราบนะครับไม่ติดขนเลยทุกคนดูดูผิวนะเนี่ยเห็นปะตัวนี้นะครับมีขนาดถึงสิบเท่าด้วยกันนะครับทุกคนนะเนี่ยซึมแล้ว
เขามีซูเปอร์คอลลาเจนและวิตามินซีด้วยนะครับทุกคน
ซึ่งเราตามตรงนะปกติทั่วๆไปเนี่ยครีมแต่ละตัวเนี่ยจะมีความเหนียวทุกคนเมื่อใส่กันแดดลงไปมันจะมีความแบบเหนอะหนะซึ่งเนี่ยเห็นไปแล้วว่าไม่เหนอะหนะแล้วทุกคนความรู้สึกหลังใช้เนี่ยทุกคนทานเนี่ยจะมีความกระจ่างใสขึ้นมานะครับทุกคนแบบเล็กๆทันทีเลย นี่ ดูนะมือตั้ง ซึ่งซิตร้าเป็นตัวเดียวนะครับทุกคนที่ใช้เนี่ยทุกคนเมื่อก่อนนะเนื้อหนักแต่เห็นผลจริงอันนี้เนื้อเบาขึ้นและเห็นผลจริงเช่นเดียวกันผิวเนี่ยทุกคนจะดูใสขึ้นแบบจริงๆนะใครที่มีความแบบคล้ำผิดปกติแบบผิวคล้ำๆผิวเสียผิวไหม้จากแดดอะไรเงี้ยลองใช้ตัวนี้ดูนะทุกคนนะผิวจะค่อยกระจ่างใสขึ้นเลยอันนี้จากความรู้สึกจริงๆของคนใช้งานจริงๆนะแล้วฉันใช้จริงๆเหรอฉันจะพูดเร็วฉันตื่นเต้นรวมถึงใช้ไปเรื่อยๆนะครับจุดด่างดำต่างๆหรือรอยต่างๆเนี่ยจะลดลงด้วยทั้งแขนแล้วก็หลังนะครับทุกคนมีคนทาหลังให้ยังอ่ะติดต่อกันเข้ามานะครับน่าเล่น ซึ่งตอนนี้หมดยุคนะครับของหน้าสไปคอคกแล้วสำหรับตัวนี้เนี่ยใครชอบติด speed ขาวเร็วขาวไวนะตั้งเชียร์ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เห็นผลเร็วจริงๆเอาจริงใครก็ชอบเห็นผลเร็วปะอ่ะยังไม่พอแต่จะพิสูจน์อะไรอย่างหนึ่งอันนี้คือต้องลองทำกับเพื่อนไว้ทุกคนทุกคนดูนะไม่มีคราบอะไรเลยนะเห็นปะเนี่ยดูนะ ดูนะ
ตีได้ยินเสียงเลย
เนี่ย แกไม่มีคราบติดอะไรเลยเห็นปะเห็นไหมเนี่ยมันใสแบบแกเห็นมือฉันไหมฮัลโหลไม่มีจริงๆเว้ยทุกคนดูดิ ดูดิคือไม่มีคราบขาวๆติดเลยซึ่งมันแปลว่ามันซึมเข้าผิวแบบไวมากๆนะครับทุกคนสูตรนี้ใครกู้ผิวต้องชอบมากๆตัวนี้มาดูกันว่าจะได้ดับที่เท่าไหร่ <laughs> ตัวแรกไปแล้วตัวที่สองนะครับทุกคนเป็นอีกตัวที่ฮิตเช่นเดียวกันคือตัวนี้ครับทุกคนนี่ก็คือ ซิต้าเพอร์รี่ไบรท์ ยู วี นะครับไข่มุกอโกย่าสีชมพูนะครับกับมันเบอร์รี่หลักๆตัวนี้นะครับทุกคนนะหนึ่งเลยนะกลิ่นเขาว่าหอมมากๆแบบหอมจริงๆแกหอมในแบบฉบับของซิตร้าเลยคือซิตร้าเนี่ยจะมีความหอมแบบหอมที่รู้ว่าเฮ้ย ซิตร้าคือจะมีความหอมอะไรบางอย่างอันนี้เคยได้กลิ่นปะหอมเลยเนาะอันนี้คือหอมเลยกลิ่นแบบฟุ้งเลยจะมีความอิ่มน้ำนะครับทุกคนนะแล้วก็ดูสุขภาพดีซึ่งจริงสูตรนี้ตั้งชอบนะทุกคนคือจะมีความ glow glow นะครับลื่นผิวแล้วสุขภาพดีสูตรนี้ตั้งรู้สึกว่าผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยอาจจะชอบให้ผิวดู glow glow แล้วก็ให้ผิวดูหอมๆนะครับสูตรต่อไปเลยดีกว่าแกจะเสียเวลาตื่นเต้นนะดิใครทายถูกเมนเอาไว้เลยนะว่าสูตรไหนอันดับหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยเผื่อมีรางวัลให้ สูตรนี้ดังมากในช่วงหนึ่งนะครับทุกคนใน Twitter ซิต้า Pinkish Bright ยู วี นะครับเป็นสูตรซากุระแล้วก็น้ำนมข้าวด้วยซึ่งตัวนี้นะครับมี เอส พี เอฟ ยี่สิบ อันนี้สายผิวอมชมพูนะครับทุกคนนะใครชอบผิวอมชมพูอันนี้คือเหมาะมากเพราะจะเป็น feel แบบสาวเกาหลีจริงๆเนื้อเขาทำได้ดีขึ้นมากๆเลยนะทุกคนเนื้อมันเกลี่ยง่ายจริงๆอ่ะมีวิตามินซีวิตามิน อี และวิตามิน บี หก ช่วยผิวเนียนนะครับทุกคนแล้วก็อมชมพูสำหรับแบรนด์นี้นะทุกคนนะคือต้องลองใช้ตัวนี้เนี่ยกับขาในช่วงแรกๆเชื่อว่าขาตั้งจากที่เป็นคนผิวอมเหลืองนะทุกคนนะมันมีความติดชมพูขึ้นนิดนึงซึ่งมันแปลกมากว่าปกติขาจะเป็นคนขาแบบอมเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยใครผิวขาวอมชมพูนะครับทุกคนแนะนำเป็นสูตรนี้เลยต้องรู้สึกว่าเนี้ยปังมากๆกินหอมเลยนะทุกคนสูตรต่อไปนะครับทุกคนคือสูตรนี้ Citra Restoring by ยู วี สูตรโสมแดงนะครับตัวนี้เห็นชัดมากหนึ่งอย่างนะครับทุกคนก็คือใครที่ผิวไหม้แบบไหม้จากแดดนะนักเรียนเนี่ยควรจะซื้ออันนี้เพราะว่าต้องตากแดดบ่อยๆคนที่ชอบเดินเรียนต่างๆนะครับทุกคนเพราะมีผสมสองโสมแดงแล้วก็บัวหิมะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยทุกคนที่มันมีความแห้งมีความแบบร้อนแสบแดงจากแดดเนี่ยทุกคนมันจะบรรเทาได้ดีมากๆสำหรับตัวนี้ตัวนี้นะครับทุกคนช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ชุ่มชื้นขึ้นใครที่ผิวแบบไหม้จากแดดจริงๆแบบโอ้โหผิวฉันจะโคตรไหม้เลยอะไรเงี้ยต้องค่อยแบบให้เปิดใจลองแบบสูตรนี้เลยตอนที่ยังลองอ่ะทุกคนคือตั้งไปเกาะมาแล้วคือผิวตั้งไหม้แบบมหาไหม้อ่ะทุกคนคือไหม้จริงแล้วก็แบบอ่ะลองไว้เนี่ยเพราะต้องลองทุกสูตรจริงๆนะทุกคนต้องไม่ได้แบบว่าซื้อมาแล้วก็อ่ะเอาสูตรไหนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะทั้งลองว่าเฮ้ยสูตรนี้เหมาะกับแดดโอเคใช้ตอนที่ต้องไปเกาะโอเคสูตรนี้หอมใช่ไหมต้องลองใช้เลยตอนที่ไปห้างไปอะไรคนทักไหมอะไรคือพยายามลองลองลองหมดเลยทุกคนซึ่งใครอยากให้ผิวชุ่มชื้นสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนะตัวนี้โสมแดงต้องบอกเลยว่าอันนี้ตอบโจทย์จริงๆสูตรต่อไปสูตรนี้คือหายากมากบิ๊กซี
ซีเจ วัตสัน บิวเทียม
ไม่มี ซึ่งผมก็สูตรนี้คือสูตรเดี่ยวพื้นหลังเลยครับทุกคนนี่สูตรน้ำผึ้ง primrose oil นะครับประสานด้วยน้ำผึ้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และน้ำมัน primrose ด้วยความที่สูตรนี้นะครับมีน้ำมัน primrose oil ด้วยและน้ำผึ้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้สูตรนี้เป็นสูตรที่ใครผิวแห้งนะโบไปเลยจ้ะพวกข้อนิ้วพวกข้อศอกอะไรอย่างเงี้ยมาร์กไว้เลยได้ทุกคนคือตัวนี้จะมีความที่มีความหนาขึ้นมานิดนึงให้คนที่ผิวแห้งจริงๆนะทุกคนนะแต่ซึมง่ายเหมือนเดิมตัวนี้ผิวจะค่อยนุ่มนะครับและมีความเด้งๆเพราะจะมีคอลลาเจนและก็วิตามินซีด้วยนะครับนี่ทุกคนซึ่งตัวนี้กลิ่นก็จะหอมแบบเป็นสไตล์ของเขาเองอะเนาะพี่ยังทาทับๆกันอะโอ้โหทำอะไรเนี่ยรู้ว่าทำไมทาทับกันเพราะตั้งเคยเอาครีมเนี่ยก่อนที่จะมาลองถ่ายคลิปให้ทุกคนเนี่ยตั้งเอาทุกตัวมาทาทับๆกันหมดเลยอยากรู้ว่าเฮ้ยจากที่คนด่าว่าแบบซิต้าเหนียวเกินอะกับวันนี้ทุกคนที่ยังทาห้าสูตรเนี่ยพร้อมกันที่แขนฝั่งเดียวเนี่ยนะมันกลับไม่มีความแบบเหนียวเนินอะหรือมีความแบบโอ้โห texture มันหนาเหลือเกินทุกสูตรมันยังคงซึมง่ายแล้วก็เป็นผิวอยู่เลยอันนี้คือข้อดีที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรู้นะว่าซิต้าเขาปรับเขาเปลี่ยนแล้วก็แบบทำให้สูตรเขาว่าดีขึ้นจริงๆเฮ้ยแกคือเลือกยากมากจริงๆอะภาพพื้นหลังปุ๊บแอบพี่จังเลือกม่วงแน่เพราะพื้นหลังเป็นสีม่วง <laughs> อย่ารู้ทันอย่ารู้ดี
แต่จริงๆสีม่วงหอมสุดนะจริงสีสีอันนั้นอะที่เป็นไข่มุกอะ
จริงเหรอ ไอ้สีชมพูสีม่วงคืออันนี้
เอาสีชมพู
คือแต่ละสูตรมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันนึกออกปะใช่แบบอันนี้คือหอมชุ่มชื้น
คือแดดพายุฝนกระหน่ำอะไรก็ต้องสูตรนี้
หรือถ้าผิวแห้งกร้านจะตายแล้วแกผิวฉันแบบแห้งเหลือเกินเหมือนแบบต้องการฝนหลวงด่วน
ต้องกระสูตรนี้อะไรเงี้ยต้องการขาวไวขาวเร่งด่วนความชุ่มชื้นธนาคารคูณสองคูณสิบแบบต้องตัวนี้ต้องมี เอส พี เอฟ ด้วยคือตัวนี้คือแบบ oh my god ตัวไหนดีและตัวที่จะเลือกที่สุดของแบรนด์ซิต้าเพียงหนึ่งเดียวคือ
สาวตื่นเต้นขึ้น
แตงขอเลือกสิ่งที่มันชุ่มชื้นให้ความใสแบบเห็นชัดเน้นให้ผิวเนียนใสผิวสวยแบบทันทีและเน้นความขาวในวันนี้ขอแค่ความขาวก่อนรู้แล้วยังเนี่ยต้องเลือกอันนี้ครับทุกคนตัวนี้ครับทุกคนตัวนี้คือ
ซิตร้ามะขามธนาคา
ที่เลือกสูตรนี้นะทุกคนเพราะมันซึมง่ายจริงๆแล้วก็มันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรื่องเรื่องสูตรเดียวอะสมมติว่าอันเนี้ยช่วยเรื่องผิวกับก้านใช่ไหมอันนี้ก็ทำได้เฮ้ยอันนี้เรื่องขาวใสอันนี้ทำได้มีกันแดดไหมอันนี้ก็ทำได้เราก็ใช้สูตรสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรนั้นเป็นสูตรที่แบบมันดีเว้ยแต่มันเหนียวต้องบอกเฮ้ยมันเหนียวเกินแกแต่มันดีเว้ยทุกคนก็ช่างใจช่างใจช่างใจมาเอาไงดีวะซึ่งเรามีความผูกพันอะไรบางอย่างกับสูตรนี้แล้วซึ่งถูกจริตกับเราจริงคือสูตรนี้ที่ให้เลยคือมันไม่เหนียวเหมือนเมื่อก่อนเว้ยเข้าใจปะแกไม่ซื้อจริงหรอแต่ทุกคนไม่ต้องเลือกเหมือนแตงนะลองดูสูตรที่รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ตัวจะมีจุดเด่นของมันอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าความครบแบบซื้อครั้งเดียวจบซื้อครั้งเดียวเห็นผลขาวอะไรเงี้ยทุกคนลองไปดูนะแต่ละสาขาเนี่ยเหลือแค่ไม่ถึงแบบอย่างละสามสี่ชิ้นลองไปดูนะถ้าเกิดใครซื้อทันซื้ออะไรเงี้ยแตงรู้สึกว่าเห็นผลจริงรู้ไหมว่าอันเนี้ยแอบบอกนะอุ้ยเขินนะซื้อมาใช้มาสองอันแล้วอาจจะเพราะใช้มาเยอะกว่าตัวอื่นด้วยก็เลยรู้สึกว่าอินกว่าตัวนี้ใครใช้สูตรไหนไม่ต้องเหมือนแตงก็ได้นะลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าใช้สูตรไหนอยู่สามอันดับแรกเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยทั้งว่าซิต้าก็ต้องติดแบรนด์นี้จริงๆถ้าในประเทศไทยนะโอ้ยทุกคนบอกไปแล้วถือว่าเป็นการจัดอันดับที่ลองให้ทุกคนจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ลองดูว่าทุกคนชอบสูตรไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคนส่วนใครชอบคลิปอยากให้ลองแบรนด์ไหนของเขาอีกเอาแบบทั้งทั้งหมดเลยนะแบบทุกสูตรของแบรนด์เขาเลยคอมเมนต์เลยถ้าจะลองมันทุกอย่างในแบรนด์ของเขาแบบทุกสูตรจริงๆแบรนด์ซิต้าก็มีนะแต่ฉันเลือกมาแค่ห้าสูตรฉันเลือกว่าห้าสูตรเนี่ยมันถูกจริตกับฉันจบแค่นั้นน็อกเอลติงตาลบาดกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีบ๊ายบาย